นะครับเจอปลาใหญ่แล้วครับเจอปลาใหญ่แล้วนะฮะโอ้ยนั่นเลยนะครับ โอ
ครับหอบขึ้นแล้วครับคุณหอบขึ้นตั้งมาพี่น้องเอ้ยนะครับ
้ปลาจีนละวะนี่
กำลังหอบปลาไงขึ้นตั้งพี่น้องเอา ขึ้นไปแล้วนะฮะอ้วนเลยนะครับ โอ้โห นะครับอุ้มกันมาแล้วพี่น้อง เบิ้งกันแล้วกันนะครับซ้ำใดนะครับ
เดือนปีนะครับ เขาสิเป็นมื้อเดียวนะครับ ก็ สำหรับมื้อนี้นะครับก็คงจะไม่หยังนะครับก็คงจะเวลาสมควรนะครับ
เอาละครับได้เวลาแล้วนะฮะประธานเปิดงานแล้วนะครับเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วนะฮะ โอ้ ที่บ้านนำค่ำพี่น้องตอนนี้เริ่มแล้วครับพี่น้องนะฮะอ่ะ ได้เวลาแล้วนะครับวันนี้ไม่จำกัดผืนแหนะครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะฮะ นะครับมี10ใส่10พี่น้องนะครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้เรียบนะวันนี้นะครับไม่จำกัดผืนนะฮะอ้าวอีพอนี่คือชิวแถวกระตะไคร่เลือกเขามาพี่น้องเอ้ยบัดนี้บ่ท่านโมจ่อยพี่น้องนะครับ <laughs> โอ้ยเป็นนางโยโคกเสือพี่น้องเอ้ยนะบัดนี้ นะประธานมาก็เปิดปุ๊บปั๊บไม่ถึง20 วินะเมื่อกี้นะจวดเลยพี่น้องเลยนะครับ มาลุ้นกันพี่น้องนะครับ อ้าวพระเอกข่อยได้กุ้งตัวนี้แหม่ นะครับเห็นกุ้งแล้วครับโอ้ตัวสวยเลยพี่น้องนะครับเบิ้งกุ้งพี่น้องอุ้ย งามงามงามพี่น้องนะฮะ พระเอกโชว์หน่อยสิโชว์พิษโชว์พิษนั่นพี่น้องดูตัวกุ้งนะฮะ โอ้กล้ามบักไงเลยพี่น้องนะครับ นะครับเจอปลาใหญ่แล้วครับเจอปลาใหญ่แล้วนะฮะโอ้ยนั่นเลยนะครับ โอ้ปลาจีนละวะนี่ เอาละครับปลาจีนใหญ่ปลาจีนใหญ่นะฮะดูทรงแล้วเป็นปลาจีนนะครับดูครับดูครับ โอ้โห น่าจะปลาจีนนะฮะ นะครับโอ้มีของใหญ่นะครับพี่น้อง นะครับของใหญ่ขึ้นแล้วของใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้โห ตอนนี้กำลังห้อยปากพี่น้องนะครับเดี๋ยวมันดุดพี่น้องเอ้ยนะฮะ ห้อยดีๆเด้อนะครับ เอาลูกชายแม่บ่ โอ้ลูกชายคุณแม่อยู่หน้ากล้องเลยพี่น้องโอ้โหเมื่อกี้กรีดลั่นเลยพี่น้องนะโอ้ย เย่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 เลยครับลงน้ำเรียบร้อยนะฮะปลอดภัยดีนะครับสนเข้าไปแล้วครับพี่น้องครับ อ้าวดูท่านต่อไปนะจ๊ะนะฮะ โอ้คุณแม่มาเชียร์ลูกชายครับวันนี้ครับ เนี่ยครับคุณแม่อยู่หน้ากล้องเลยครับตอนนี้ครับนี่มาเชียร์ลูกชายนะฮะปลาใหญ่เข้าแล้วนะครับ ดูครับดูต่อนะพี่น้องนะครับบ้านน้ำคำพี่น้องเอ้ยวันนี้นะครับพี่น้องเสียนแหหลายเป็นพิเศษเลยครับโน่นครับอีกหนึ่งท่านนะฮะ
ไอ้ตาแล้ว
ก็ได้ปลดแดดนี่อยู่ครับพี่น้องนะครับอ้าวลุ้นกันไปยาวๆนะวันนี้นะครับ ดูท่านนั้นนะครับเสื้อแดงๆหน่อยมาปุ๊บโอ้ยขึ้นมาแล้วพี่น้องเลยนะฮะ ลุ้นกับอีตาน้อยหน่อยนะครับนะครับ <laughs> ทางวันน้องพื้นน้องคอแล้วครับ นะฮะดูซิคุณพ่อดึงขึ้นมาดูหน่อยมีมาหนึ่งตัวสองตัวนะจ้านะสำหรับพ่อน้อยนะครับ รอบนี้นะครับ อ้าวบรรยากาศดีครับวันนี้กองเชียร์กันหลายครับพี่น้องครับวันนี้นะ <laughs> โอ้เตรียมฟังเลยพี่น้องเอ้ยนะน้องไงนะครับเนื้อน้ำโดยประมาณ30 กว่าไร่นะฮะ
ว่าจันขึ้นเลย ถามขึ้นเลยตัว
อ๋อนี่ครับคุณแม่ให้ข้อมูลมานะฮะปกติทุกปีหลายแต่แม่แม่นว่า
หลาย
หลายเนาะครับเนาะนะครับอ้าวปีนี้กับพ่อตั้งก็ดอกผมว่าเนาะนะครับ
ตลอดหาโล
ครับเดี๋ยวสักครู่ขึ้นมาแล้วครับ เอามาดูแหฟังบ้างนะพี่น้องนะนี่เสี้ยนฟังพี่น้องนะครับนี่ก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับ นั่นครับโอ้แพ้นั่นกับเขาแล้วครับพี่น้องโอ้แพ้นั่นคือหลายคนแต่3 คนบนทีนี่ โอ้โหมันก็หลายคนแต่ <laughs> เอาสู่ไปพี่น้องสู่ไปนะครับนะฮะ เอามาลุ้นแพ้นี่บางดูพี่น้องนี่ครับนี่อยู่ใกล้หนาผมเหนียว ขึ้นมาตัวยังไงซ้ำแขนบางที่พอเอ้ยนะ ดึงนะครับดึงขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ
ได้แล้ว
ดึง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 อ๋อว่าอย่างลูกแหหลายเถี่ยนั่นโอ้มีปลาตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยนะครับ
ได้ลูกแหขึ้นมา
พี่น้องครับหลุดแพ้นั่นครับผมกำลังดึงขึ้นมานะครับจะมีปลาหรือเปล่าอ้าวมีครับโอ้ยหลุดโอ้ยหลุดไปหนึ่งตัวโอ้เจอแล้วครับปลาใหญ่ครับพี่น้องปลาใหญ่นะจ๊ะ ดูพี่น้องดูนั่นครับโอ้ยเสือสีฟ้านะครับพี่น้องห้อยตั้งนะครับพี่น้องโอ้ เราตั้งถึกมองครับว่า โอ้เมื่อเช้าได้คุยกันอยู่กับพี่ท่านนี้นะฮะนี่เรามีสีตาพี่น้องเล่นบ้านพี่น้องเราใช้แว่นตาพร้อมนะ เอาละครับปลาใหญ่ปลาใหญ่นะฮะดูแล้วนะครับเห็นปากกว้างๆพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ปลาอย่างน้อ มึงกันนะพี่น้องมึงไกลๆกันนะปลาอะไรนะฮะ เนี่ยครับกำลังห้อยปากอยู่นะครับโจกแล้วโจกแล้วนะครับโจกเหงือกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้ยปากซ้ำปากโอ่งเลยพี่น้องเอ๋ยบัดนี้ วนครับวนครับพี่น้องนะครับ
สงสัยปลาจีน
เอาแต่คาดว่าน่าจะปลาจีนนะพี่น้องนะครับ เอาครับนั่นแหละครับไปรับปลาแล้วนะฮะอู้ เบลอเธอเลยพี่น้องเอ้ยนะครับปลาจีนนะจ้านะครับดูแล้วเป็นปลาจีนนะพี่น้องนะครับ เนี่ยลากไปลากมาอย่างเอาอย่างนี้น้องว่าไงจะลากไปลากมา <laughs> นั่นครับ บางหันคือลากมาส่งกันลากขึ้นไปอีกแล้วพี่น้องนะครับ โอ้ หัวปลากับหัวเราซ้ำกันละพี่น้องเอ้ยนะ <laughs> เราค่อยดูไซส์นะครับให้แกถึงแพก่อนถึงตังก่อนนะพี่น้องนะครับ เอาละครับหอบกันแล้วครับพุ่นหอบกันทั้งตังละพี่น้องเอ้ยนะครับ กำลังหอบปลาไงขึ้นตั้งพี่น้องเอา ขึ้นไปแล้วนะฮะบ้วนเลยนะครับ โอ้โห ใสใหญ่ใสใหญ่นะฮะตัวนี้ครับโอ้ใหญ่ใหญ่งามงามพี่น้องเลยนะปลาตัวนี้นะครับ เอาครับพี่น้องครับนี่วันนี้ เบิ่งเซียนฟังครับพี่น้องนะครับได้ปลาจีนมาพี่น้องเลยนะครับ โอ้ ปลาจีนปลาจีนพี่น้องนะครับนั่นไหนนะฮะ ฟังกับมีรุ่นนะพี่น้องเด้อนะครับ อ่ะมาลุ้นกันต่อนะฮะนะครับ ตอนนี้มีปลาไงขึ้นไปสร้างแล้วครับนะครับ4 ตัวนะครับมี2 ตัวที่10 กิโลนะฮะ10 กิโล2 ตัวแล้วก็6 กิโลกว่าๆนะครับอีก2 ตัวครับพี่น้องนะครับ แต่ว่ายังมีอีกหลายครับในน้ำยังไม่ขึ้นนะครับที่เขาจะอะไรยังไม่ขึ้นไปสร้างกับมีพี่น้องนะครับ เอาเบิ้งคูนี่ครับโอ้พระได้ปลาเป็นโซ่คุณพี่น้องนะครับโอ้ย ได้ปลานิดบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนะฮะนั่นครับนั่นครับอ้าวมวนพี่น้องมวนนะครับเอาบุญน้ำกันนะครับมันในบ้านน้ำค่ำพี่น้องบัตรราคาถูกนะ300 100 บาทนะจ๊ะวันนี้นะฮะ เอาบุญน้ำกันวันนี้ได้เงินประมาณ80,000 กว่าบาทครับเมื่อกี้มันแจ้งมาแล้วนะพี่น้องนะครับบัตรชาวบ้านจัดกันเองนะฮะ ฟังเขาไปแล้วครับฟังเขาอีกแล้วนะครับปลาจีนนะครับนั่นเกิดนะครับพี่น้องนะครับ โอ้เสี้ยนฟังกับเขาดีพี่น้องนะฮะ เออละแก้วแก้วเยี่ยมเลยครับ สวยสวยนะฮะอ๋อแมงนะฮะผมก็ตกแพ้อีกแล้ว โอ้ <laughs> เอาครับเอาครับเกียรติการเกี่ยวกาวอะไรกันนะฮะ ของใหญ่หรือเปล่าของใหญ่หรือเปล่านะครับโอ้ แมนครับแมนครับของใหญ่พี่น้องครับคุณครับ กำลังขี่ข้อครับนะครับ เอาแล้วเอาแล้ว ถอนทุนแล้วครับขึ้นฝั่งนะขึ้นฝั่งแล้วนะครับถอนทุนแล้วพี่น้องนะครับ เอาตามไปกับปลาอย่างพี่น้องนะฮะ นั่นแหละครับเพี้ยนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้กำลังเอาแพเขาฟังแล้วนะครับ ดูครับดูครับปลาอะไร ยังไม่เห็นนะฮะ น่าจะปลาจีนนะครับพี่น้องครับ ถอนแพเลยครับตอนนี้ขึ้นฟังอย่างเดียวครับพี่น้องนะครับ นะครับอุ้มกันมาแล้วพี่น้อง เบิ้งกันแล้วกันนะครับซ้ำใดนะครับ โอ้โห สวยๆเลยครับสวยๆเลยครับพี่น้องครับ อ่านครับพี่น้อง
จังไหนจังหมานจังได้
เป็นปลาจีนนะใสสวยเลยนะครับพี่น้องครับ
เห็นโอ้ไปเห็นโอ้ไป
<laughs> ตอนนี้ยังเปิดว่าได้พี่น้อง <laughs> เราพันมาดีโพดครับพี่น้องครับ
เบิ่งอย่างนั้น
อ้าว กดได้แล้วนะฮะยกเลยนั่นแหละโอ้
มึงปากมาโลดนั่นน่ะ
ครับพี่น้องครับ
จะปาจีนกับปาก
เก้าเพียงเพียงครับเก้าเพียงเพียง9 โล
ตัวนี้อยู่ที่9 กิโลนะฮะ9 กิโลเต็มๆนะพี่น้องนะครับปลาตัวนี้ครับ
9 โลบ้านหนองบัวได้เด้อพิยาลาได้9 โล
โอ้บรรยากาศช่างไป
เอาทางกรรมการมองน้ำกันนะครับ มองน้ำกัน โอ้ตัวนี้ก็ว่ามัน
ตัวนะครับมาอีกหนึ่งตัวนะ
เบิ้งดีๆได้ ลุงเบิ้งกันเลยเบิ้งใจกัน
ตัวนี้8ครับตัวนี้8นะครับ
น้ำกันนะครับ
แปดเพียงเพียง
นี้8 กิโลนะครับ
8 กิโล
มาอีกนะฮะมาอีกแล้วหนึ่งตัวนะครับ โอ้ย
มันจะขายมันจะขายได้ประมาณนี้สั่งก่อน
นี่ครับนี่ครับปลาจีนอีกแล้วนะฮะเอาสั่งครับสั่งไปเลย
8 1 ขีด
ตัวนี้8 กิโลครับพี่น้อง8 กิโล1 ขีดนะตัวนี้ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ปลาไงทยอยขึ้นมาแล้วครับพี่น้องปลาจีนนะสดมากครับตัวนี้ครับพี่น้องนะครับ
สารวัตรบุญพิน
กรรมการกำลังจดบันทึกไว้ครับพี่น้องนะครับเป็นตัวเป็นตัวเลยนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับตอนนี้กำลังซื้อขายปลาพี่น้องนะครับพี่น้องมารอซื้อปลาเยอะเลยนะฮะตอนนี้ปลายังไม่ขึ้นนะครับ รอจักน้อยหนึ่งขึ้นมาหลายแน่นอนนะครับนี่เพิ่งลงไปว่าโดนนะครับ มีทีมขึ้นมาขายหนึ่งคันแล้วทีมของลุงแดงแดงบางสวงนะครับขึ้นมาหมานตัวลุงแดงนี่แม่นะครับพี่น้องครับ
โอ้
ครับปลาใหญ่ไหมล่ะครับ
ปลาเป็นปลาหรือมันเสียวันนี้จะไปไก่เรื่องปลาไม่ได้กิน เป็นจังไหน ไงครับว่าตัวนี้ทำไมสถิติได้บ่เนี่ย เบิ่งนะครับตั้งแต่ทาง กรรมการต้องไปใส่เหมือนนี่
กรรมการ
กลางแหมสารวัตรสันเอาเบิ่งเลยตาดี
9 กิโล 8 ขีดครับ
9 กิโล 8 ขีดมาบอกคือด้วยนะครับ
ครับ9 กิโล 8นะ9 กิโล 8นะครับตัวนี้ครับพี่น้อง
ดูวางไหน
แล้วก็เอามาขายพร้อมพี่น้องนะครับ
ฮะ คนนี้ว่าการสำเร็จ
มาอีกหนึ่งตัวนะครับมาอีกหนึ่งตัวนะ ตัวนี้อยู่
ใช้กระสอบเด็กกระสอบเด็ก
8 โล 8
โอ้ยเป็นตัวก็ได้แล้ว
8 กิโล 8 ขีดนะครับ
กุ้งนะครับกุ้งมาวันหนึ่ง2 ขีดแล้วนะครับ
มาแล้วนะครับ8 โล 8ตัวนี้ นะครับ
เดี๋ยวเริ่มกรรมการกลางครับ สารวัตรสื่อสารที่โอ้ปากันนี่ประตู อบตต้นอยู่ โอ้ยเอาเชือกออกเลยเอาเชือกออกเลย มันเป็นเชือกเลยล่ะ
มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วครับ
10 กิโลครับ
ตัวนี้10 โลเต็มครับพี่น้องครับ
10
10 เพียงนะฮะ
10 เพียง
นะครับมา มาอีกแล้วนะฮะ
มีโอกาสทำได้สถิติได้พี่น้อง
ใหญ่มาอีกแล้วนะครับปลาจีน
มีโอกาส
ดูว่าตัวนี้กิโลครับพี่น้องนะครับ
มาเบิ่งพี่น้อง
กรรมการกลาง
นะครับโตปลาครับ
นะครับ นารุ่นด้วยเนี่ยนารุ่น
มาลุ้นกันนะ
มีโอกาสนะครับ
ว่าจะกี่กิโลนะครับตัวนี้ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเฉลยนะครับเดี๋ยวเฉลย
เอาครับมาลุ้นกันพี่น้องครับตัวนี้จะกี่กิโลครับพี่น้องนะครับ ผมมองด้วยสายตาหน่อยมี8 โลครับพี่น้อง นะครับ
เอาบอกได้แล้วมาดิเอาเบิ้งมาเนี่ย จะได้โถกันยากบนยักกิโลเบิ้งเอา วางลง
เป็นปลาตัวผู้
นะครับ
ประมาณ8
วางเอานี่หูไม่ตายไปเบิ้งเอา
โอ้โห
9 โล 8
9 โล 8
เดี๋ยว9 โล 7ครับ9 โล 7
อ้าว9 โล 7 ครับตัวนี้9
9 โล 7พิสูจน์กันง่ายๆถัวกันไม่ได้นะครับ
โล 7นะครับโอ้ งามงามงามพี่น้อง 9 โลกว่าครับ9 โล 7 ขีดครับตัวนี้นะครับ
คือว่าจะไหนครับ
โอ้มันนี่ปลาเกียร์มีแต่แบบ7 โลขึ้นเลยครับ7 8 9 10เลยนะ
ขายเป็นตัว
โอ้โห
ตัวนี้300
ลูกเราจะบาดแถมกันจะไหน
อ้าวมีบึกครับพี่น้องวันนี้มีบึกนะ
นี่คือปลาบึกอ่ะ
เก้าขีด
เอามาถึงโลจ้อยพี่น้องบึกวันนี้นะครับ บึกประมาณ 9 ขีดนะครับ
ปลาบึก
มีบึกให้เห็นนะฮะพระอาจารย์มาปล่อยอยู่กับมีเลยครับพี่น้องครับ มีบึกมีบึกนะครับ
เอาเบิ้งเอา เพราะว่าปลาบึกคนกับมีรางวัลอยู่ เก้าขีดคือวางไหมครับ
หมานมาวันนี้หมานมา เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
บรรดาดูเจ้าอยู่หมดอันนี้ปลาบึก
เป็นพวกปลาบึกนะครับมาสั่งมาเต็ง
นี่ครับผลงานไอ้ซ้ายทางสุวรรณภูมิครับพี่น้องครับวันนี้นะครับ นี่ปลาบึกได้เราได้ปลาบึกขึ้นมาพร้อมพี่น้องนะครับ
เอา ปลาบึก
บึก
หัวตะมาตะเจ้าเดียวนะครับในเก้าขีดตัวหนึ่ง
ใส่กิโลจากพี่น้องนะครับแต่ว่าพี่น้องตอนนี้พี่น้องจองเบิดแล้วพี่น้องนะครับ
นะครับมันจะมีเจ้าเดียวแต่ว่าปลาอื่นๆปลาใหญ่นี่
พี่น้องจองเบิดแล้วนะครับพี่น้องมาเอาปลาพี่น้องเลยนะครับ
หลายเจ้าแล้วนะครับ
สุดยอดหลายพี่น้องนะ
ทีนี้ว่าแถมแน่บ่แถมแน่ขอกันเอา
เนี่ยปลากดก็ได้นะครับปลากดกับพี่น้องนะครับ
นะครับ ปันคือกันปันกันไปกินนะครับ
ปลากดพร้อมปลากดครับปลากดกับพี่ครับพี่น้อง
ถ้ามันได้หลายเรา มันกินบ่เหมือนดอกว่าเป็นเจ้าเดียวกันบ่
ตอนนี้
คือร้านไหนครับ
บึกเริ่มขึ้นมาเลยนะครับบึกใส่กิโลครับพี่น้องนะครับ
สมยศรัตนะ มาจากรัตนะ
ได้แล้วครับ
มาจากซูนอยู่ตรงนี้
มีรางวัลแยกนะแยกประเภทนะครับมีรางวัลปลาบึกด้วยนะครับ
โอ้ สมยศรัตนะนี่มีโอกาสได้
รางวัลบึกก็มีนะรางวัลปลาทั่วไปก็มีนะครับ
ได้กิโลหนึ่งนะครับ1 กิโล
ถึงสีตัวน้อยกับมีรางวัลไหนครับบึกนะครับแยกประเภทนะครับวันนี้นะครับ
ปลาเบิกตัวนี้
โดยรวมประมาณ9 ขีดครับโลนะครับใส่ปลานะครับของบึกนะ
ตัวนั้นเดี๋ยวลงอะไรดอกมันมาถึงเขา เอาเฉพาะโลหนึ่งครับ
ครับ
เอาซื้อหากันตามอำเภอใจนะครับ ผู้ใดมักป่าน้ำใดก็อีก10 นาทีผมจะประกาศผลนะครับว่าให้มารับรางวัลนะครับ
โอ้ปลาคอไหม
ซึ่งรางวัลเราสิมีอยู่3อย่าง
อ๋อตัว
อย่างแรกก็คือปลาเบิกอย่างที่สองก็คือกุ้ง
มีกระโห้ด้วยครับกระโห้กระโห้
อย่างที่สามก็คือปลาทั่วไปนะครับ
โอ้โห
ที่ขายวะนี่
โอ้
ขายครับขาย
ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่
ขายจากบาทเรากันเอา
8 ขีดครับตัวนี้
130 จี
โอ้โห นี่ครับเป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับ ลงแหอยู่ดำค่ำครับวันนี้ครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ ตอนนี้เส้นแหก็เริ่มขึ้นกันแล้วครับเอาปลามาขายนะครับ มีสไลด์กับพ่อพี่น้องเอ้ยขึ้นมาสไลด์กับเบิร์ดครับพี่น้องนะครับโอ้ย ซื้อขายดีขนาดเลยนะครับเส้นแหนี่สบายวันนี้นะครับได้เงินกลับบ้านนะครับต้นนานะครับ ได้พวกถุงมันครับถืออายุอย่างพี่น้องนะครับโอ้หมานผู้หาก็ได้นะครับผู้ซื้อก็ได้ซื้อเต็มที่แล้วครับวันนี้นะครับราคาเอาแพงครับวันนี้นะ
เอา